Infinity จำหน่ายเกมแท้ราคาถูกซื้อง่ายได้ชัวร์
สวัสดีค่ะ KNcrazy นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับพี่พี uke-uke นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ มาอยู่กันในเกม Roblox นั่นเองนะจ๊ะ ใน map ที่ชื่อว่า
Slender Man
อะไรคะ Slender Man
Slender Slender Man
ใช่เหรอ
ถ้า
Slender Man แมนบ่แมน
Slender เป็นคนอีสานก็ Slender บ่แม่น
อ๋อ Slender บ่แมนนะคะ หรือว่าชื่อ map ว่า Stop It Slender นั่นเองนะคะโอเคอุ๊ย มาแล้ว หนูหลอนจังเลยค่ะ หนูกลัวมากเลยค่ะ โอเค เป็นคนค่ะ เราต้องหากระดาษให้ได้ภายใน8เราต้องหากระดาษ8แผ่นให้ได้ภายในเวลา7 นาทีโอเค
ใช่ ครับผม
ครับผม
ก็ Slender ต้องฆ่าคนให้ได้ภายในเวลา7 นาทีเหมือนกันนะ
ใช่ แล้วเราก็ต้องหาเครื่อง generator นะคะ เพื่อที่จะเหมือนเปิดห้องลับห้องอื่นต่อไปอะไรอย่างนี้เนาะ เขาเจออะไรเขียวๆ เธอเป็นอะไรล่ะ เธอเป็น Slender เหรอ นั่นไง นั่นไง มีความชั่วร้ายแฝงอยู่ ไม่ น้องเสื้อแดงตามพี่มาหนู
โดนโดนโดน
เดี๋ยวพี่จะพาไปค้นพบทางสว่าง
ทำไมเลือดมันไม่ลดอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ ว่าต้องมีเทคนิคในการหลอกยังไงบ้าง เฮ้ยไม่มีอ่ะ ไม่มีอ่ะ
แล้วทำยังไงอ๋อ F F อือโดนโดนโดน
มาไม่โอ้อยู่ตรงนี้หรอกเหรอ <laughs> อย่างเถื่อนอ่ะ
ไอเสือแดงบนเล่าตายได้เอง
เฮ้ย เจอกระดาษแล้ว โอเค ไปต่อค่ะ ไปต่อเฮ้ย Slenderman น่ากลัวจัง ที่นี่คือที่ไหน ที่นี่คือที่ไหน
ต้องดักต้องดักต้องดัก
อุ้ย อย่าทำเราตกใจ เราตกใจ
เฮ้ยมีคนตายแล้วเธอ
เปิดเครื่อง generator เปิด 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 เขียวเขียวสักที
มาดิ
เขียวแรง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 โอเค
เออ
เครื่องเปิดแล้วนะคะแต่ว่า
ไอคนนู้นมันจะตายแล้วไอคนนู้นมันจะตายแล้ว
ไม่รู้ว่าอยู่ไหน
ไอคนนี้ เอ็งตาย
ทำไม Slenderman ตัวนี้โหดจังเลยคะ
เพลงนี้แบบโคตรลุ้นระทึก
บอกหนูทีค่ะ ทำไมโหดจังเลยคะ เฮ้ย ไม่มีคนอื่นหาเลยเหรอ ยัง3แผ่นอยู่เลยอะ
ไอคนนี้ยังไม่ตาย ยืนแดกมัน
โอ้ my god โอ้ my gosh
เรียบร้อยตายอีกหนึ่งศพ
อือหื
เฮ้ย
อ
เดี๋ยว KN Crazy
วิ่งแล้วเว้ย โอ้โหเลือดเหลือ9เนี่ยนะ
ปล่อย KN ไว้ก่อน
ไม่เดือดจังเลยคะ
มาฆ่าสองคนนี้ก่อน
เฮ้ยไม่เห็นตาย ขอ KN คนสุดท้ายนะ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ยหัวใจเต้นตุบตุบตับตับเจอเธอทีไรใจเต้นแรงทุกที
เฮ้ยมันฆ่าไม่ได้เราไปฆ่าตัวอื่นก่อน
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้มันไม่ให้เราไก่ล่าง
อ๋อ
ไอ้หมอนี่
เฮ้ยที่นี่คือที่ไหนอ๋อกดแล้ว แต่ว่าทำไมหากระดาษไม่เจอเลย
เราว่าแล้วทำไมเลือดมันไม่ลดมันปิง
กระดาษไปไหนหมด เหรอ
อ้าวมันไม่หนีด้วยมันไม่หนีด้วย
ปลิงปลิง
มันไม่หนีด้วย อ้าว
อย่างนี้ก็หวานหูเคเลย โอ้ย
อ๋อเราเอฟสู้ได้
โอ้
เราเอฟสู้ได้
ไม่ชอบแบบนี้เลยค่ะ กระดาษอยู่ไหนหมดคะ
ตายแน่อีก
โอ้ my gosh หากระดาษไม่เจอ
อ้าวมี <laughs> วิ่งมาหาเฉยนะ
<laughs>
วิ่งมาหาเฉย
เหมือนโดนรังแก อะอยู่ spectator แป๊บแน่โอ้โห เหลืออีก 2แผ่นเองอ่ะสู้
<laughs> พวกเองต้องตายข้าคือสเลนเดอร์บอแมน
ๆเหลือแค่2คนเองโอเค
เหลือคนเดียวแล้วมันขึ้นไปข้างบนนั้น
อ้าว เธอรู้ได้ไงว่าเขาขึ้นไปข้างบนนั้น
ข้ารู้ใครเห็น มันมีบอก
เอาจริงเหรอ
เมนแล้ว
ไหนแวะ ผียังขึ้นบันไดไม่เป็นเลยโง่เนาะ
มันขึ้นยาก
เฮ้ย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 เอาไงอะเอาไงอะ
อ้าว
ต้องไปดักหน้าต้องไปดักหน้า ดักหน้าดักหน้า อย่างนี้แหละเอา
มันกดไม่ได้อะ
ไม่ได้ กายร่างไม่ได้นี่ไง
<laughs>
<laughs> เอาเดิน <laughs> เดินนิ่งมาก เดินแบบฉันไม่เห็นเธอว่าเธออยู่ไหน เฮ้ยหนูหนีหนี run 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 for your life มันเดินช้าเนาะ อ่ะ อ่ะอ่ะทำอะไรของเขา
ไม่ได้มันไม่ลดเลยวะ
<laughs> อ่ะยังยังยัง นั่นแหละดักหน้านั่นแหละ ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยผีล้ม
ไม่ยอมตายสักทีตัวนี้ถึกมาก
ผี ล้ม
<laughs> ผียังมีล้มอีกเหรอคะ
ดัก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 
เฮ้ยนั่นไงเจอกระดาษแล้ว
ตายตรงนี้แหละ
ว้า มันยืนนิ่งมากเลยอะ
ทำไมเรื่องมันไม่หลดวะ
เอ๊ะ
หลดแล้ว
<laughs>
นี
เออ่ อะ ยืนตายแบบชิลมากยืนตาย ผีตัวนี้มันน่ากลัวจริงๆเลยค่ะ
เป็นไงล่ะ KN เนี่ยไม่ต้องล่าเลยอยู่เฉยๆก็วิ่งมาตาย
<laughs> อย่าทำร้าย KN เลย
เราไม่ทำอะไรเลยเราแค่ไปหลอกเธอครั้งเดียว
ว้าว เขาเก็บได้หนึ่งแผ่น
เราฆ่าได้7คน
<laughs> เถื่อนมาก
คราวนี้พี่เพียต้องเป็นผู้รอดชีวิตผู้หนีแน่นอนนะฮะจริงด้วย you are a citizen
อ้าว
อะไร KN เป็นเหรอ
อ้า ว <laughs>
ได
ให้
้
KN วาดลวดลายซะหน่อยใช่ไหมแน่นอน
KN ฆ่าเราได้เหรอ
แน่นอนจ้าเล่นยังไงวะไม่เคยเล่นมาก่อน
ได้แล้วแผ่นหนึ่ง <laughs> ไว
เอ้ยเล่นยังไงอ่ะ
ไม่บอกเราก็เพิ่งรู้ตอนแรกเหมือนกันเราจะไม่สอนเธอจะต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง
อ๋อโอเคโอเค เราเรียนรู้ด้วยตัวเองก็ได้เค
ไม่ต้องมาเดินตามเรานะ
ก็ไม่รู้สินะ
เออเรารู้ว่าเธอเดินตามเราอยู่KN
ตามบ้านเลยยังไม่เจอใครเลยเนี่ยหาห้องไปก็ยังไม่ถูกเลย
เฮ้ยเธอเราเจอ3แผ่นแล้วเนี่ย
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดิ ขอ Slender ฆ่าสักคนก็ยังดีนะจ๊ะ
เราเจอคนเดียว3แผ่นเลย <laughs>
อีหนู อีหนู
เฮ้ยตรงนี้มีโต๊ะ ไม่มีอะไร
อุ้ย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  ตอนนี้ตามคนมาหนึ่งคนอยู่นะคะอีหนูอีหนู
เราบอกว่า
อีหนูไม่กลัวพี่หน่อยเหรออีหนู
คงไม่ใช่เรานะเธอ
อีหนูไม่กลัวพี่หน่อยเหรอ
อีหนู อีหนูของเธอเนี่ย
อีหนู ไม่ไม่ไม่ใครก็ไม่รู้เลือดไม่ค่อยลดเลย
ทำไมได้ยินเสียงอยู่ใกล้
โหเพลงแบบระทึกมากค่ะ
ๆอ๋อมันเป็นเพลงใช่ไหม
ใช่ อีหนู เออเลือดลดไปดิแต่ไม่ตายอ่ะทำไมไม่ตายอ่ะ
เฮ้ยเราเจออีกแผ่นหนึ่งแล้วนี่
ทำไมเจอไวกันจังอ่ะ
คนเดียว4แผ่นน่ะบอกเลย
โอ้โห คนนี้แบบวิ่งมากคนนี้วิ่งหนีพี่ขวัญอ่ะ พี่ขวัญจะต้องดักหน้าแบบนี้เอ้า
มันมีเสียงวะ เสียงมันอยู่แถวนี้วะ
ไม่เห็นตายกันเลยทำไมเกิดอะไรขึ้น
ไอ้ประตูนี้มันเปิดไม่ได้
เกิดอะไรกันขึ้นล่ะหืม
เครื่องนี้มันเปิดยัง
ไม่รู้เหมือนกันถ้ามันสีเขียวแล้วก็คือเปิดแล้ว
อ๋อ หายเครื่องแบบ
อย่าบอกนะว่า Slender กากอ่ะไม่นะ อันนี้เป็นครั้งแรกของพี่ขวัญเหมือนกันนะคะไม่เคยเล่น
เธอเราเจอปืนเก็บไปได้อ่ะ
มีปืนด้วยเหรอ
เออมีแต่เก็บไม่ได้
ปืนก็มีด้วยเหรอโอ้ย
วางอยู่กลางบ้านเลย
เดินงงนิดหน่อยนะคะ
อันนี้ศพใครเนี่ย
ยังไม่ได้ฆ่าใครสักคนเลยนะ
เราเห็นมันเหมือนเป็นลางๆแล้วมันก็หายวับไปกับตาเรา
ใช่ใช่มันเป็นลางๆเออตายไปหนึ่งตายไปสองอย่างนั้นแหละ combo ไงเปิด combo ตายไปสองคนเลยจ้า
ต้องหาอีกเครื่องหนึ่งไงอีกเครื่องหนึ่งไม่อยู่ไหนวะ
เอ้ยหาได้หกกันแล้วเหรอ อย่างเร็วอ่ะ อีหนู
เราหาเครื่องที่สามไม่เจอ
อีหนู
เครื่องปั่นไฟเครื่องที่สามถ้าเจอนะ
น่าจะอยู่แถวนี้แหละหาดีๆหาดี
ถ้าเจอประตูปั่นไฟเราที่รู้ๆอะ เอ้ยไม่ใช่ประตูออก
ๆเฮ้ยทำไมเขาไม่เจอโอเคเลยงั้นเดี๋ยวเขาไปหาโอเคก่อนดีกว่า
ไม่เอา ใช่ไหม
ปิงสี่อย่างนี้นี่ต้องจัดแล้วเป็นผีต้องหลอกคนที่เราแบบรู้จักซะหน่อยแล้ว
โอ้ เปิดแล้ว ประตูเปิดแล้ว
เราต้องหลอกคนที่เรารู้จักเอ้ยทำไมไม่เดิน
ประตูเปิดแล้ว EKN อย่าตามหลังเขามา
เฮ้ ย
KN
เดินนำหน้าก็ได้
เอ็นอย่า เอ็น เอ็นบอกว่าอย่า
No
กูไปแล้วกูไปแล้ว
กระดาษนี่ไงนี่ไงกระดาษแผ่นหนึ่งไว้เก็บอ่ะ
ฮะมีด้วยเหรอ
กระดาษมีข้างในมีกระดาษหนึ่งแผ่น
อย่าหลอกก่อนนะ
นั่นไงหนึ่งแผ่น
คมแล้วไง
โอ้ยเวลาหมดเอาเขาแล้วเหรอ แล้วฉันจะบอกเขาทำไมวะถามจริง ไอเราลืมดูข้างบนกะว่าแบบอีเคหยิบกระดาษปุ๊บจะหันมาแล้วหันมาเจอเราไงเรากะว่าจะให้หันมาแล้วเจอเราไง
เราหยิบไปอันหนึ่งเราหยิบไปอันหนึ่งเว้ยตอนที่เข้าไปอ่ะเราหยิบไปอันหนึ่งแล้วเราก็นึกว่าหมดแล้วแล้วเธอบอกมีแล้วเราก็เลยสงสัยแล้วก็เอ๊ะเคมันคงหลอกมั้งก็เลยจะเดินเข้าไปเล่นๆเออเจอจริงว่ะกูเก็บเลยนะกูก็ถามแล้ว
เย้ อ๋อ อืม <laughs> โคตรเย้
เราก็ถามว่าเอาบอกจริงนะเอาจริงนะ เอาจริงกูวิ่งก็ไปเก็บจบเลย
อืมอืม <laughs>
บอกเราถามแล้วเราถามแล้ว อันนี้ไว้บอกกับการตอน live stream แล้วให้น้องๆมาเล่นด้วยมากเลยนะยกเว้นน้องจะเป็นผีแล้ววิ่งไล่ฆ่าเราอย่างเดียวอ่ะ อันนี้ไม่โอ
ใช่
<coughs> อ้าว อ้าว
โอเคเป็นผีอีกแล้วเหรอ
เย่
โอ้ไม่โอเคเลยอ่ะ
ฉันจะเย่เธอทุกคนเดี๋ยว
ไม่ไม่
<laughs>
ไม่ไม่เกี่ยวเจอแล้วหนึ่งแผ่น ไป
อะไรไอ้พ็อกซี่นี่คืออะไรทำไมมันเดินได้
ไม่รู้มันเหมือนมันมีโอ้ยด่านนี้น่ากลัวมาก
มันเหมือนมีตัวอะไรอ้าวเคสเราอยู่ข้างหน้าเธอเนี่ยตอนเนี้ยแต่เราจะไม่สนใจเธอ
เป็นป่า ไม่ไม่ไม่เอาเธออย่ามาหลอกเรา
เออ
เราไปจัดการคนหนึ่งก่อนเลยอ่ะ
กำลังจัดการอยู่ จะหนีไปไหนเจ๊
เรามีกรรมสิทธิ์ในการสั่งผีด้วยแหละ
หนีไปไหนเจ๊
เฮ้ยเจอแล้วกระดาษหนึ่งแผ่น เราต้องเดินไปหาเรื่อยๆนะคะ
เจ๊เนี่ยอยู่ใกล้คนนี้เราจะฆ่าคนนี้
ไปแล้ว
อ้าวผีติดติชิบหาย
นุ่ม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  เสียง
<laughs>
ตายไปแล้วเหรอไวมาก
ยัง เคนหนีไปจากตรงนี้เราจะกลายร่างแล้ว
ไปละวิ่งละ
เคนไปเร็ว
เคนไปแล้วไง
เรียบร้อยหนึ่งศพ
โอ้ my gosh
เราจะเก็บเคเอ็นไว้กินนิ่มๆคนสุดท้าย
อย่าทำอะไรหนูอ้าว อ้าวเต็ง เต็งอยู่ตรงนี้เหรอไม่บอกเขา
เราหายตัวไปละไม่ต้องห่วง อ๋อเราเลยถ้ายิ่ง ถ้าอีกคนนั้นอ่ะมันมาอยู่ใกล้ๆอ่ะยิ่งใกล้ยิ่งเลือดลดเร็วเว้ย
ใช
แต่ว่าเราจะเปิดตัวตอนที่อยู่ใกล้มันไม่ได้
่ อือฮึเราต้องเปิดอยู่ไกลๆยกเว้นมันจะเดินขึ้นมาหาเราอะ ใช่ไหม เราเลือดเหลือ55เลยเนี่ยเธอ
ก็เธอเดินมาหาเราเองอ่ะ
อ้าวเราไม่รู้ว่าเธออยู่ตรงนั้นน่ะกระดาษอยู่ไหนหมดเนี่ยโอ้ยนั่นไงเครื่อง generate หรือเปล่าสีแดง
<laughs> เฮ้ยเรามาคายตัวฟรีกัน
ๆโอเค เปิด เปิดสิคะเครื่อง ทำไมเครื่องไม่เปิดคะ
กายล่าง
เปิดค่ะเครื่องเปิด
กายล่าง
สี่แผ่นเองอ่ะ
ใครเหลือห้าเลือดใครเหลือห้า มานี่มา
สี่แผ่นเอง
เลือดผู้ใดเหลือห้าอ้าว อ๋อไอ้พ็อกซี่มันช่วยเราฆ่าได้เธอ
เหรอ
ใช่
น่ากลัวจังมีแบบพักพวกด้วย
เต็งเราจะบอกว่ามันเหลือเธอคนเดียวแล้ว เพราะฉะนั้น
ไม่ no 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 no
เอ้ยโดนจับโดนจับ
กดอะไรวะ
ก็ spacebar spacebar
กดอะไรวะ ไม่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 
ทำไมเคตาย
ถ้า ถ้าสวยถ้าสวย
ถ้าแบบตีลังกาไก่ท้อง
เมื่อกี้แบบกด spacebar แทบพังอะเอาง่ายๆแล้วทำไมไม่หลุด
ฮ่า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 
No
Slender คนนี้เนี่ยมันเยี่ยมยอดยอดเยี่ยมเยี่ยมกระเทียมเยียวเยียวเยียวยาเกินเยียวยาจริงๆเลย กูพูดอะไร มาอีกตาหนึ่งพอนะฮะ ดูสิว่าจะเป็นยังไง คราวนี้เราต้องเป็นคนทั้งคู่แน่เลย
โอ้โหแดงเถือก อาจจะดีนะ
KN เจอหนึ่งใบ เราเป็นคน
เป็นคนนะ
เราเป็นคน
เย่เป็นคน
You are a citizen. You must collect all eight hidden pages. You have 7 minutes to do so. Some pages are blocked off until you active three generators. อ่ะบรรทัดสุดท้ายอ่านไม่ทัน
ด่านนี้อีกแล้ว ด่านนี้อีกแล้ว
นั่นนี้ที่เราชนะเธอใช่ไหม
ไม่ใช่เธอมั่ว หาดีกว่ากระดาษอยู่ไหนเนี่ย
กาดออาดอดาด
กาจออาสอฤาษีไม่ใช่เหรอ
<laughs> เรียกว่าKNโง่ไงเลยทดลองความทดสอบความรู้
เฮ้ย มาทดสอบความรู้เจอแล้วหนึ่งแผ่น จุ๊บจุ๊บกินหม
ทำไมูเสียงมันอยู่แถวนี้วะ
กินหมู กินหมู เปิดยังไงอะลิ้นชักอะ
เปิดไม่ได้ฮะ
ก็ว่าอยู่ อุ้ยเราปิดไฟทำไมเนี่ยมืดตื้อ
ปิดไฟไม่ให้ Slenderman เห็นได้นะ
ได้เหรอ
มั้งไม่รู้
ก็น่าจะดี
ไม่งั้นเราจะปิดไว้ทำไม แต่ว่าผีมันอยู่ในห้องชั้นหนังสือนี่แหละ
นั่นดิ เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เห็นใครวิ่งไปแวบ
เพิ่งเจอกันหนึ่งเพจเองเหรอ
ๆใช่ก็เราเจออยู่คนเดียวเนี่ย
เฮ้ย เราเจออีกละหนึ่งอัน
เราเจอเครื่อง generator แล้ว
เฮ้ย เราเจออีกเพจหนึ่งแล้ว
เออดีเลยดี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 
เราเจอเครื่อง generator ด้วย
เออเปิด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  โอเคเราเปิดเรียบร้อยแล้ว เราห้องนี้ดีกว่านะคะ กระดาษอยู่ที่ไหน
เราก็เปิดเรียบร้อยแล้ว เราเหลืออีก
มีประตูนะคะ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะเข้าไปได้
ใช่ประตูนั้นจะมีสองแผ่นมั้ง เราต้อง มีเครื่อง generate
Oh my gosh
อันนี้เตียง ในห้องนี้มีอะไรอ่ะ
ที่นี่คือที่ไหน
ไม่มีอะไร เป็นห้องนอนที่ไม่มีอะไรเลย
เตียงมีไหมเฮ้ยทำไมมีเสียงอ่ะ เฮ้ยเจอกระดาษแล้ว
มีเตียง
เจอกระดาษแล้ว
เหลืออีกห้าแผ่น มันฆ่าตายไปแล้วคนหนึ่งนี่หว่า
ใช่ เฮ้ยเจอกระดาษอีกแล้ว
เยี่ยมเยี่ยม
เร็ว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 อีก3แผ่น เฮ้ยเจอเครื่อง generator อีกแล้ว
ว่าแล้วเราเจอไข่เจอเคน
เฮ้ยมีรูปแบบน่ากลัวมากเธอ
ว้าย
เฮ้ยเธอ
ตกใจเครื่อง
ตอน กรี๊ดทำไมเราก็ตกใจเหมือนกัน
เธอเดินตามเรามาดิ
ไหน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 
ห้องที่มีหน้าหมา
เออเออเขามาแล้วไปไหนต่อ
เดินตามมาดิ
ไหนวะเธอออกไปไหนแล้วอะจากเครื่อง generator อะ
เรากำลังหาประตู เออ นี่ไงประตู
หาเธอไม่เจอแล้ว
ห้องนี้มี2ใบ
เก็บดิ
เก็บแล้วเหลืออีกอันเดียว
เฮ้ย
หาเอา คราวนี้ไม่ต้องใช้ โอ้
ครบยัง
เหลืออันเดียวอันเดียวอยู่ตามแมปนี่แหละ
ยังเหลืออีกใบหนึ่ง
เฮ้ย เราจะตายแล้วว่ะเธอ
เฮ้ย เฮ้ยชนะเลย
อ้าว ชนะแล้ว เย้
<laughs>
ตอนนี้รอดว่ะ
ใช่ตอนนี้คนแบบไม่ค่อยตายเลย Slender น่าจะมือใหม่มากน่าจะไม่เคย
ฮู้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 ฮู
ตายไปหนึ่ง้คนวู้พี่ขวัญหาเพจได้เยอะสุดเลยใช่ไหม
ไม่มีใครเก่งเท่าพี่เคแล้ว
เย้ วู
ฮู้ฮู้โอเค
้
วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผม
ครับผม
ยังไงก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่พีกับพี่ขวัญด้วย ใครอยากให้เล่น Slenderman หรือแบบไหนอีก คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ
ได้ครับผม
โอเค เรามีไลฟ์ที่กาลีน่าแทบทุกวันเลยนะ เดี๋ยวจะแจ้งผ่าน Facebook ก็เข้าไปติดตามช่องทางต่างๆของพวกพี่ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับผม
ได้แล้ว
โอ๊ย กระเด็น
อุ้ย <laughs>
แล้วก็นะครับ ถ้าจะกดติดตาม Channel พี่กดที่ตรงนี้เลย ขึ้นบนหน้าจอนี่ อย่าลืมกดกระดิ่งล่ะ
ตรงนี้ค่ะ
มีคลิปเก่าๆให้ดูด้วยนะ
ใช่
บนนี้เลย กดได้เลย ไปแล้ว บ๊ายบาย
อือหือ บ๊ายบาย